สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบเล็กๆ กับ Soulbloom วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเบาๆ เกี่ยวกับความไม่แน่นอนของชีวิต ให้เวลาตัวเองได้หยุดพัก หายใจ และฟังเสียงใจตัวเอง ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน บางวันทุกอย่างราบรื่น บางวันทุกอย่างกลับพลิกผัน และบางครั้งเราไม่ทันตั้งตัว แต่ธรรมะสอนว่า ความไม่แน่นอนคือส่วนหนึ่งของชีวิต และใจที่สงบ จะทำให้เราผ่านทุกสิ่งไปได้ ลองหายใจเข้าช้าๆ และปล่อยออกอย่างอ่อนโยน บอกตัวเองว่า ฉันยอมรับความไม่แน่นอน ฉันอยู่กับปัจจุบัน และฉันทำดีที่สุดแล้ว เมื่อใจเราสงบ แม้สิ่งรอบตัวไม่แน่นอน เรายังมีความเข้มแข็ง เรายังเลือกที่จะเมตตาตัวเอง และมองโลกด้วยปัญญา ขอให้วันนี้หัวใจของคุณได้พัก ขอให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่แน่นอน และค้นพบความสงบภายในที่แท้จริง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Soulbloom